สวัสดีครับ ก็ ลองเลยครับ วันนี้เครื่องนวดนะครับ ขนาดสามฟุตมาส่งลูกค้านะครับ ที่อำเภอเสริมงามนะครับ ลูกค้าก็ใส่เอ่อ แอล สองแปดศูนย์แปดนะครับ ก็ถามว่าเหมาะสมกันไหมก็ ตัวรถกับเครื่องนวด ดูดูดูสวยงามดูดีแหละครับ เจอข้าวเกี่ยวไว้หลายวันแล้วเจอหมอกเจอฝนนะครับ ก็หนักรถหน่อยนะครับ เเครื่องนวดเราไม่มีปัญหา แต่แต่รถนะครับ รถลูกค้าต้องรอรอรอบ รอรอบรถหน่อยเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งอัดนะครับ เออใช่ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละ มันเจอฟางเหนียวฟางอะไรพวกเนี้ยเราต้องแบ่งข้าวให้มันพอดีพอดีกับตัวรถ นะครับถ้าเราไปอัดใส่อัดใส่เลยเนี่ยเอ่อ กำลังเครื่องเท่าไหร่ก็ไม่ไหวแล้วครับ เอ่อถ้ามันเป็นข้าวที่เอ่อตากอยู่ในสมบูรณ์พอดีโอเคแต่ตอนนี้ข้าวแก เอ่อเก็บไปหลายวันแล้วมันเจอหมอกแล้วมาแต่เช้าเลยครับ หมอกก็เหนียวฟางก็เหนียวพอสมควรนี่ละมันก็เลยหนัก ผมว่าหนักมันไม่ได้หนักเครื่องนวดนะครับมันหนักรถ นะครับกำลังรถมันจะดันไม่ไหว นะครับ ก็ ฟางพุ่งในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันเป็นฟางที่มีความเหนียวนิดนึง นะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ นะครับให้ดูไกลๆนะครับให้ดู การ สีข้าวนะครับก็เอากันหมดรถนี่แหละครับ เออตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้าใจละทีแรกก็จะดันเอาดันเอา <laughs> มันเจอฟางเหนียวแน่นไปหน่อยเดี๋ยวไปดูข้าวนะครับข้าวก็จะ เออ ข้าวจะเป็นเก็บไว้หลายวันหน่อย นะโอ้ได้กระสอบนึงแล้วเนี่ย นะครับ มานาที นาทีหนึ่งก็ เฉลี่ยประมาณนาทีละกระสอบอะครับนี่นี่ก็กระสอบที่สอง เราจะเข้าสองนาทีกระสอบที่สองไปครึ่งละคือคือมันจะมีแต่ฟางเมล็ดจะน้อยหน่อย นะครับ เอ่อก็ออกมา มาสมบูรณ์นะครับ ออกมาสวย แต่ข้าวมันชื้นนะข้าวมันเปียกเลยนะเนี่ย โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับ ข้าวเจอข้าวเปียกเลย ดูดูพัดลม เอออธิบายอธิบายพัดลมให้แกหน่อยด้วยพัดลมนี่เนี่ยมันเป่าระดับไหน อ่านั่นแหละครับ ก็ ไปเรื่อยๆเลยครับเอาให้หมดรถนี่แหละ ถ้าข้าวมันสมบูรณ์ข้าวมันอะไรพวกนี้มีปัญหาแล้วครับมันใช้ทำงานได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเครื่องนวดเราทำมารองรับอยู่แล้วครับ เอ่อ ตัวรถจะจะสู้เครื่องนวดไม่ได้ <laughs> ถ้าถ้าเจอในรูปแบบเอ่อ ปล่อยข้าวไว้ฟางเหนียวขนาดนี้แล้วเจอหมอกมาแล้วก็เจอข้าวเปียกมาด้วยเอ่อก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตีได้ครับ อ่าไปเรื่อยๆแล้วเจ้าของเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ดำเนินมานะครับได้ เอ่อ สามนาทีอ่ามีจะมีสองกระสอบนะครับ <laughs> เออโอเคนะครับ ก็ สวยครับออกมาดีออกมาสวยข้าวใช้ได้นะครับ ลูกค้าก็เริ่มจะเอ่อเข้าใจในระบบ นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ